เธอจ๋ากับข้าวง่ายๆวันนี้ค่ะ หมูผัดพริกแกงค่ะทำยังไงให้หมูผัดพริกแกงอร่อยกว่าเดิม ตามมาค่ะ น้ำแกงขลุกขลิกข้นกำลังดี หมูหอมนุ่มเค็มๆหวานๆโอ้ยเธอเอ้ยถ้าชอบกดหัวใจกดเม้งกด save นะอ่ะเราเจียมพริกแกงนะคะกับน้ำมันให้พอแตกมันขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฉันใช้สันคอหมูค่ะ ผัดลงไปเลยค่ะ ใช้สันคอหมูสันในก็ได้ ที่มันนิ่มง่ายหน่อยใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงน้ำปลาช้อนครึ่งฉันใส่เท่านี้เลย เสร็จแล้วใส่ตั้งแต่ตอนมันยังดิบอยู่นะคะ รสชาติมันเข้าเนื้อดีใส่น้ำค่ะเคี่ยวให้หมูมันนุ่มรสชาติมันจะได้เข้าก่อนขึ้นฉันใส่หัวกะทิลงไปหน่อยค่ะใครไม่มีใช้นมสดนะคะกะทิมามันจะทำให้หมูมันนุ่มและชุ่ม เสร็จแล้วนะคะ ก่อนขึ้นเราใส่อะไรมะเขือพวงค่ะพริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบมะกรูดเธอเอ้ยรสชาติอะเค็มหวานพอดี มีน้ำแกงข้นๆคลุกๆคิกๆเธอเอ้ยเมนูเบิ้ลข้าวของแท้เลยเนี่ยเธอ ถ้าชอบกดหัวใจกดเม้งกด save นะ Enjoy eating นะคะ เนี่ยกับข้าวง่ายๆทำที่บ้านเลย ไม่แพง Enjoy ค่ะ